ตำนานบ้านผีสิงที่ว่ากันว่าเฮี้ยนที่สุดในประเทศอังกฤษ ถ้าพูดถึงเรื่องราวผีๆเนี่ยก็มีไม่กี่อย่างครับที่เราจะมาเล่ากันได้ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของผีที่มาอันน่าสยดสยอง หรือสถานที่ที่ถูกเล่าขานว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติสิงสถิตอยู่ และไอสถานที่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีสถานที่มากมายครับที่ถูกเล่าขานถึงสิ่งเหนือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสุสานวัดอพาร์ตเมนต์โรงพยาบาล ขนาดห้องเช่าเล็กๆ ยังมีเลย และหนึ่งในสถานที่ที่ฮิตที่สุดมีกันทุกที่ไม่มีประเทศไหนที่ไม่มี นั่นก็คือบ้านครับ บ้านที่เราอยู่อาศัยกันเนี่ยแหละ และวันนี้แอดจะมาเล่าตำนานบ้านผีสิงที่ว่ากันว่าเฮี้ยนที่สุดกัน บ้านผีสิงแห่งเมือง Borley Rectory ก่อนที่บ้านผีสิงหลังนี้จะเฮี้ยนมันมีสาเหตุครับ จริง ๆ ความเฮี้ยนของบ้านนั้นเกิดขึ้นทีหลังนะครับ ความเฮี้ยน ความน่ากลัว ความสยดสยอง มันเกิดขึ้นก่อนที่บ้านหลังนี้จะถูกสร้างขึ้นซะอีก ใช่ครับ ความน่ากลัวมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวบ้าน หรือประวัติของบ้าน แต่เกิดขึ้นจากพื้นที่ที่บ้านนี้ถูกสร้างขึ้นครับ ความเฮี้ยนและสิ่งลึกลับ เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ถูกเรียกว่า Borley เนี่ยเป็นพื้นที่ชนบทเล็กๆนะครับ เหมือนตำบลในบ้านเรานี่แหละ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษครับ ถ้ามองด้วยตาขับรถผ่านบอลลี่ก็ถือเป็นชนบทเล็กๆที่สวยงามมากนะครับ แต่ความสวยงามของบอลลี่นั้น กลับซ่อนตำนานที่แสนรันทดและน่ากลัวไปด้วยในเวลาเดียวกัน อย่างที่รู้กันนะครับ ประเทศอังกฤษคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ครับ ในชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่ จึงต้องมีโบสถ์คริสต์เพื่อให้ประชาชนเข้าไปทำกิจกรรมทางศาสนา และที่บอลลี่เองก็มีโบสถ์คริสต์อยู่ด้วยครับ และโบสถ์คริสต์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมานานมากแล้วครับ สร้างตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 11 นู่นเลย และตามตำนานความน่าตะพรึงกลัวของบอลลี่ เริ่มขึ้นในศตวรรษที่ 13 ครับ โดยเขาเล่ากันว่าบาทหลวงที่ประจำการอยู่ในโบสถ์แห่งนี้ ได้แอบหลงรักกับแม่ชีศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกครับ และไอ้นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก บาทหลวงกับแม่ชีเขาห้ามแต่งงานมีครอบครัวครับ มีความรักความสัมพันธ์เชิงชู้สาวไม่ได้ แต่นิกายอื่นเนี่ยมีได้นะครับ และยิ่งสมัยนั้นอย่างที่เรารู้ๆกัน เรื่องกฎระเบียบประเพณีเนี่ยหากมีการฝ่าฝืนมันมีโทษสถานหนักครับ แต่กฎมันมีไว้แหก บาทหลวงและแม่ชีที่มาประจำอยู่ที่โบสถ์โบลี่เขาแอบมีความสัมพันธ์กันครับ ทีนี้ก็เข้าสำนวนหน้าต่างมีหูประตูมีช่อง เรื่องความสัมพันธ์ของบาทหลวงและแม่ชีรู้ไปถึงหูชาวบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือศาลเตี้ยครับ ชาวบ้านลุกฮือกัน เดินขบวนล่าแม่มดไปจับบาทหลวงและแม่ชีมาสำเร็จโทษ ฐานทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย โดยบาทหลวงพอถูกจับได้ก็โดนแขวนคอประหารไปเลยครับ แต่การโดนแขวนคอของบาทหลวงนี่ถือว่ายังปราณีนะครับ เพราะความโหดเหี้ยมของชาวบ้านนั้นดันไปลงกับแม่ชี แม่ชีสาวถูกจับไปไว้ในห้องที่ไม่มีทางออก คือพวกชาวบ้านเขานำแม่ชีที่จับได้ไปไว้ในโบสถ์ครับ แล้วก่ออิฐรอบตัวเธอ ขังเธอไว้ในกำแพง ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลย สุดท้ายแม่ชีก็อดอาหารตายอย่างโดดเดี่ยวครับ ก็ไม่ว่าจะด้วยความเศร้าความเสียใจ ความทรมานหรือความเครียดแค้น นับตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของแม่ชีก็ไม่ได้ไปสู่สุคติ คอยตามหลอกหลอนคนที่อยู่ในบอลลี่ คอยมาปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็จางหายไป หรือไม่ในโบสถ์โบลี่ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด มีเสียงแปลกประหลาดเกิดขึ้นตามกำแพง ไม่ก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีทั้งๆที่มันไม่มีคนเล่น แต่ตำนานก็คือตำนานนะครับ แถมตำนานนี้ก็ไม่ได้โด่งดังอะไร ถ้าไม่ใช่คนในบอลี่ ก็แทบจะไม่มีคนรู้จักเลยซ้ำจนมาในช่วงศตวรรษที่ 18 บาทหลวงที่ชื่อเฮนรี่ดอสัน เอลิสบลูเข้ามาประจำการที่บอลี่ครับ แต่บาทหลวงเฮนรี่เนี่ยแกไม่ใช่บาทหลวงในนิกายโรมันคาทอลิกครับ แกก็เลยสามารถมีครอบครัวได้ พอแกมาอยู่ประจำที่บอลี่ แกก็พาลูกเมียมาด้วยครับ เนื่องจากครอบครัวของบาทหลวงเป็นครอบครัวใหญ่ครับ คือขนกันมาแบบจัดเต็มถึง 14 คน แกก็เลยต้องตั้งบ้านอยู่ที่บอลี่ใกล้ๆกับโบสถ์บอลี่ที่เป็นแหล่งต้นกำเนิดของตำนาน และไอ้บ้านที่บาทหลวงตั้งหลังนี้แหละครับ ที่จะกลายมาเป็นบ้านผีสิงสุดเฮี้ยน โดยบ้านของบาทหลวงเฮนรี่เนี่ยถูกสร้างขึ้นจนเสร็จในปี 1862 ครับ และทุกคนที่เข้ามาอยู่ตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่มีใครคิดนะครับว่าผีมันจะมาถึงบ้านหลังนี้ ก็บ้านเป็นบ้านหลังใหม่เพิ่งสร้างเสร็จ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรบ้านหลังนี้ดันไปเตะตาสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นเข้าครับ หรือเพราะที่โบสถ์มันไม่ค่อยมีคนอยู่ พวกเขาคงเหงาเลยย้ายมาอยู่ครอบครัวบาทหลวงที่บ้านซะเลย ในช่วงแรกๆสมาชิกครอบครัวเริ่มพบเห็นสิ่งแปลกๆครับ พวกเขาบอกว่าเห็นเงาดำลึกลับเดินอยู่ในสวน แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ กลับไม่มีใครอยู่ และบางครั้งก็มีเสียงกระซิบที่มักจะดังขึ้นในเวลากลางคืน โดยเฉพาะคนที่เข้าไปใกล้ห้องใต้บันไดและห้องโถง และไม่นานสิ่งลึกลับนั้นก็เริ่มปรากฏกายให้ชัดขึ้น ในขณะที่คนอื่นเห็นเพียงเงาดำแล้วก็จางหายไป บาทหลวงเฮนรี่และลูกสาวดันเห็นแบบตัวเป็นๆ พวกเขาเห็นหญิงสาวในชุดแม่ชีสีขาว เดินไปเดินมาในสวน หรือไม่บางครั้ง แม่ชีก็จะยืนอยู่นิ่งๆ ราวกับกำลังมองเข้ามาในบ้านจากนอกหน้าต่าง กับตัวลูกสาวของบาทหลวงเฮนรี่เอง บางครั้งเธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนกระซิบข้างหูของเธอ ในขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ด้วยครับ ส่วนคนอื่นๆก็โดนหนักขึ้นเหมือนกันครับ เพราะในบ้านหลังนี้เริ่มมีเสียงเคาะกำแพง และเสียงฝีเท้าปรากฏขึ้นในเวลาที่ตะวันตกดินไปแล้ว ไม่ก็คนในบ้านรู้สึกเหมือนพวกเขากำลังถูกใครบางคนเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่รู้ว่าบาทหลวงเฮนรี่นึกสนุกหรือพี่แกเริ่มสนิทกับผีแม่ชีแล้ว วันหนึ่งเฮนรี่ได้สร้างศาลาเล็กๆ ไว้ที่สวนเพราะต้องการที่จะให้ผีแม่ชีใช้อยู่อาศัย และทุกๆวันบาทหลวงเฮนรี่จะมานั่งตรงระเบียงเพื่อมองหาวิญญาณผีแม่ชี จากปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นทำให้คนรับใช้ของบาทหลวงเฮนรี่ลาออกกันเป็นว่าเล่น แต่ดูเหมือนบาทหลวงกับครอบครัวจะรับมือกับผีแม่ชีได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะตลอดช่วงเวลาที่บาทหลวงเฮนรี่อยู่บ้านหลังนี้นานถึง 30 ปี จนวันที่บาทหลวงเฮนรี่เสียชีวิตในปี 1892 หลังจากบาทหลวงเฮนรี่เสียชีวิต บาทหลวงเฮนรี่ฟอยเตอร์บูหรือที่ทุกคนมักเรียกว่าบาทหลวงแฮร์รี่ ก็เข้ารับช่วงบ้านหลังนี้แทนผู้เป็นพ่อครับ และพ่อแฮร์รี่เองก็อยู่บ้านหลังนี้มากว่า 30 ปี พร้อมๆกับพ่อของเขา การที่บาทหลวงแฮร์รี่จะอยู่ต่อมันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ บาทหลวงแฮร์รี่อยู่บ้านหลังนี้นานถึงปี 1927 เขาก็เสียชีวิต รวมๆบาทหลวงแฮร์รี่อยู่บ้านผีสิงหลังนี้นานถึง 65 ปีพอหมดยุคของบาทหลวงแฮร์รี่ก็ไม่มีคนมาสานต่อบ้านครับอาจจะเป็นเพราะลูกหลานไม่ได้เป็นบาทหลวงต่อหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่พอตำแหน่งบาทหลวงของโบสถ์ว่างลงก็ต้องมีบาทหลวงคนใหม่มาแทนครับนั่นคือบาทหลวงกายอีลิกสมิธบาทหลวงสมิธแกมีภรรยาครับแกก็เลยพาภรรยามาอยู่ที่บอลลี่ด้วยกันในปี 1928 และบ้านหลังที่พวกเขาเข้ามาอยู่อาศัยก็คือบ้านของบาทหลวงคนเก่าบ้านของบาทหลวงแฮร์รี่นี่เองครับเมื่อทั้งสองเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านบาทหลวงสมิธและภรรยาก็เจอดีเหมือนกับครอบครัวของบาทหลวงแฮร์รี่เรียกได้ว่าเหมือนกันแทบจะ 100% เลยครับเสียงเคาะภายในบ้านที่หาสาเหตุไม่ได้เสียงกระซิบปริศนาในเวลากลางคืนเงาลึกลับสวมชุดสีขาวที่เดินไปมาในสวนหรือไม่ก็ยืนมองพวกเขาจากภายนอกบ้านด้วยความที่บาทหลวงสมิธและภรรยาไม่ได้จิตแข็งเหมือนบาทหลวงเฮนรี่และไม่ได้คุ้นเคย <laughs> กับผีมาทั้งชีวิตแบบบาทหลวงแฮร์รี่นะครับเมื่อคู่สามีภรรยาเจอแบบนั้นก็กลัวครับบวกกับระหว่างที่อยู่ในบ้านภรรยาของบาทหลวงสมิธได้เจอกับหัวกะโหลกมนุษย์ในตู้เก็บของใต้บันไดมันก็เลยยิ่งทำให้พวกเขากลัวเข้าไปใหญ่ครับบาทหลวงและภรรยาเลยขอความช่วยเหลือครับไปที่หนังสือพิมพ์ The Daily Mirror อันนี้ก็ต้องบอกว่าแอดก็แปลกใจนะครับเขาขอความช่วยเหลือไปที่หนังสือพิมพ์ทำไมเขาไม่ขอความช่วยเหลือไปที่วาติกันหรืออะไรแบบนี้หรอหรืออาจเป็นเพราะต้องการกระจายข่าวเผื่อมีคนที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้อะไรแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้แอดก็ไม่รู้นะครับและการส่งข้อความไปที่ The Daily Mirror มันก็ทำให้เรื่องราวของบ้านผีสิง Borley Rectory รู้ไปถึงหูประชาชนครับเมื่อเรื่องราวไปถึง Daily Mirror Daily Mirror ก็เลยส่งแฮร์รี่ไพเข้ามาช่วยสองสามีภรรยาแฮร์รี่ไพเนี่ยแกเป็นนักวิจัยเรื่องเหนือธรรมชาติชื่อดังครับไพเนี่ยจะไปตามสถานที่ต่างๆครับที่คิดว่าเฮี้ยนเพื่อหาความจริงว่าไอ้ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือหลอกลวงหรือเป็นแค่เรื่องที่คนที่พบเจอสิ่งแปลกประหลาดนั้นมโนไปเองโดยไพรเข้ามาในบ้านของบาทหลวงสมิธในช่วงเดือนมิถุนายนปี 1929 ครับและเมื่อไพรเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้บ้านก็เกิดเฮี้ยนขึ้นแบบไม่มีสาเหตุครับเพราะนอกจากการปรากฏเงาของผีในชุดแม่ชีกับเสียงแปลกๆที่อยู่ในบ้านแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้นครับเช่นการเคลื่อนที่ของสิ่งของที่อยู่ในบ้านไฟเกิดติดๆดับๆคนในบ้านถูกสิ่งของลอยได้พุ่งเข้าใส่แบบว่าเฮี้ยนหนักเลยครับและ The Daily Mirror ก็ตีข่าวในเรื่องที่ไพรพบเจอ และคำสัมภาษณ์จากปากของไพรบ้านหลังนี้คือบ้านที่เฮี้ยนที่สุดที่เขาเคยพบเจอครับ ทำให้คนในอังกฤษตอนนั้นเนี่ยกลัวบ้านหลังนี้กันมากเลยครับแฮร์รี่ไพรนักวิจัยเรื่องเหนือธรรมชาติออกมายืนยันขนาดนี้ใครจะไม่เชื่อครับแต่มันก็มีคนไม่เชื่ออยู่นะครับนั่นคือภรรยาของบาทหลวงสมิธครับ ภรรยาของบาทหลวงสมิธแกไม่เชื่อครับเพราะปรากฏการณ์ต่างๆที่ไพรเจอมันไม่เหมือนกับที่บาทหลวงสมิธกับภรรยาเจอเลย ภรรยาของบาทหลวงสมิธสงสัยว่าไพรซ์จัดฉากครับ จัดฉากเพื่อสร้างชื่อให้ตัวเองมากขึ้น แต่ความสงสัยก็คือความสงสัยครับ ได้แค่สงสัยทำอะไรไม่ได้ และการมาของไพรซ์ก็ไม่ได้ช่วยอะไร และพอไพรซ์กลับไปปรากฏการณ์เดิมๆก็ยังปรากฏอยู่ สุดท้ายด้วยความกลัวบาทหลวงสมิธและภรรยาก็เลยย้ายออกจากบ้านหลังนี้ ในปี 1929 ปีเดียวกันนั่นแหละครับ พอตำแหน่งบาทหลวงว่างลง บาทหลวงคนใหม่ก็มาต่อในปี 1930 บาทหลวงที่ชื่อว่า ไลโอเนล ฟลอตเตอร์ ซึ่งก็ได้มากับภรรยาเหมือนกันครับ เธอชื่อว่ามารีแอน และแน่นอนครับ บ้านที่ทั้งสองเข้ามาอยู่ก็คือบ้านบอเล่ และช่วงที่ครอบครัวฟอสเตอร์เข้ามานี่แหละครับ ที่ว่ากันว่าเป็นช่วงเวลาที่เฮี้ยนที่สุดครับ แถมปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติก็เกิดขึ้นกับมารีแอนภรรยาของบาทหลวงไลโอเนลอย่างหนักด้วย หลายครั้งที่มารีแอนถูกผลักเข้าไปในห้อง และห้องห้องนั้นก็ล็อกโดยไม่มีสาเหตุทำให้มารีแอนติดอยู่ในห้องนั้นเป็นเวลานาน หรือบางครั้งเวลาที่มารีแอนติดอยู่ในบ้าน เธอก็โดนของแข็งขว้างใส่ร่างกายอย่างรุนแรง และผนังบ้านเองก็ไม่ได้เกิดแค่เสียงเคาะอีกแล้วนะครับ คราวนี้มาเป็นข้อความเพื่อสื่อสารกับคนที่อยู่ในบ้าน เช่นมารีแอน help me หรือมารีแอนช่วยฉันด้วย ต้องบอกว่าในช่วงที่บาทหลวงไลโอเนลกับมารีแอนเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ย บาทหลวงไลโอเนลพยายามทำพิธีไล่ผีหลายครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายในปี 1935 ทั้งคู่ก็ทนไม่ไหว ย้ายออกจากบ้านหลังนี้เป็นการถาวรครับ ยังจำแฮร์รี่ไพเจ้าพ่อวงการนักวิจัยสิ่งเหนือธรรมชาติกันได้อยู่ไหมครับ แกไม่ยอมจบกับบ้านหลังนี้ครับ เมื่อไพรู้ข่าวว่าบ้านหลังนี้ถูกปล่อยว่าง ไพก็ขอเช่าบ้านหลังนี้เป็นเวลา1ปีเต็ม ในระหว่างปี 1937 ถึง 1938 เพื่อที่ไพรจะทำการทดลองและตรวจสอบความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้ โดยที่ไพรประกาศหาอาสาสมัครกว่า 40 คน ซึ่งในกลุ่มอาสาสมัครก็มีทั้งนักเรียนมหาวิทยาลัย นักวิทยาศาสตร์ นักจิตวิทยา และผู้ที่สนใจในเรื่องลึกลับครับ ทั้งหมดจะคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาในบ้านหลังนี้ เพื่อสังเกตการตลอด 24 ชั่วโมงครับ และทั้งหมดสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูป เครื่องอัดเสียง อุปกรณ์วัดค่าต่างๆ และอาสาสมัครทุกคนต้องจดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคืน ตลอด 1 ปีเต็มครับ อาสาสมัครทั้ง 40 คนยืนยันว่า พวกเขาพบเจอเรื่องราวเหนือธรรมชาติจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีแม่ชีในสวน เสียงกระซิบข้างหู เสียงแปลกๆภายในบ้าน เครื่องใช้ในบ้านเคลื่อนที่ หรือถูกหินหรือบางสิ่งบางอย่างลอยเข้าใส่ และหลายครั้งไพและเหล่าอาสาสมัครก็พยายามติดต่อวิญญาณที่อยู่ในบ้านด้วยครับ แต่ก็ติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่โดยสรุปบ้านหลังนี้เฮี้ยนจริงครับ ด้วยความเฮี้ยนจัดนี้ทำให้บ้าน Borley Rectory ราคาตกครับ โดยราคาที่ถูกลงทำให้กัปตันวิลเลียมฮาร์ตเกรสันเข้ามาเทคโอเวอร์บ้านหลังนี้ได้อย่างง่ายดายครับ และด้วยความโด่งดังในเรื่องความเฮี้ยน กัปตันวิลเลียมจึงคิดจะทำให้บ้านหลังนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันซะเลย หลายคนคงคิดสินะครับว่าเดี๋ยวพี่แกก็ต้องเจอดี แต่ก็ต้องบอกว่ากัปตันวิลเลียมเนี่ยแกเกือบจะไม่เคยเจอดีอะไรเลยครับ แค่บางครั้งแกรู้สึกไม่สบายใจในตอนกลางคืน กลับได้ยินเสียงคล้ายเสียงกระจกแตก แต่หาไม่เจอว่ามาจากที่ไหนเท่านั้น หลังจากที่ซื้อบ้านหลังนี้ ซึ่งระยะเวลาก็ไม่นานครับ เรียกได้ว่าอยู่ไม่ถึงปี บ้านหลังนี้ก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นครับจากอุบัติเหตุตะเกียงน้ำมันตกพื้นเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้หลายคนที่เขาเชื่อเรื่องผีแม่ชีเขาก็เล่ากันไปนะครับว่าผีแม่ชีนี่แหละที่ต้องการจะเผาบ้านครับเพราะไม่ต้องการให้ใครมาครอบครองบ้านหลังนี้อีกก็หลังช่วงบาทหลวงแฮร์รี่เสียชีวิตบ้านหลังนี้ก็ถูกเปลี่ยนมือกันเป็นว่าเล่นเลยครับ แต่บ้างก็ว่ากัปตันวิลเลียมเองนั่นแหละที่เป็นคนเผาบ้านเพราะตัวบ้านทำประกันไว้ครับเมื่อบ้านที่ซื้อมาไม่มีใครสนใจมาเที่ยวบวกกับปัญหาทางการเงินที่ลงไปกับบ้านกัปตันวิลเลียมเลยเผาบ้านเพื่อเอาประกันแต่เรื่องที่ถูกเล่าเหล่านี้ก็ไม่สามารถยืนยันอะไรได้นะครับเพราะไม่มีหลักฐานทั้งเรื่องของผีที่เป็นคนทำหรือเปล่าและไม่มีหลักฐานว่ากัปตันวิลเลียมเป็นคนเผาบ้านเองสุดท้ายซากบ้านที่ไม่เป็นตอตะโกก็ถูกปล่อยทิ้งร้างนานถึง5ปีจนมีการรื้อถอนในปี 1944 ครับ แต่ตำนานของ Borley Rectory ก็ไม่ได้ตายไปกับบ้านหลังนี้เพราะผู้คนที่อยู่อาศัยในบอลลี่ก็ยังคงเจอเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่ครับเช่นหากใครไปที่บ้านเดิมหรือบริเวณใกล้โบสถ์พวกเขามักจะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินในความมืดหรือใครที่เข้าไปใกล้โบสถ์บอลลี่ก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ในโบสถ์แล้ว หรือไม่ก็เห็นเงาดำคล้ายแม่ชีเดินผ่านแล้วก็หายไปครับเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิมก่อนที่บ้านจะถูกสร้างแต่ก็ไม่เคยมีเหตุรุนแรงถึงขนาดหินลอยมาใส่หัวอะไรแบบนั้นนะครับเรื่องราวของ Borley Rectory ยังไม่จบนะครับย้อนกลับไปที่แฮร์รี่ไพรซ์นักวิจัยสิ่งเหนือธรรมชาติอีกครั้งหลังจากที่แฮร์รี่ไพรซ์เสียชีวิตดูเหมือนจะมีคนทยอยออกมาแฉพฤติกรรมของไพรซ์นะครับว่าเรื่องที่ไพรซ์ออกมาออกข่าวตีพิมพ์หนังสือเล่าเรื่องที่ตัวไพรซ์พยายามพิสูจน์สิ่งลึกลับใน Borley Rectory มันคือเรื่องหลอกลวงโกหกจัดฉากครับก็เหมือนกับที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับครั้งแรกที่ไพรซ์เข้าบ้านบอลลี่ในตอนที่บาทหลวงสมิธอยู่กับภรรยาของบาทหลวงสมิธแกไม่เชื่อครับในสิ่งที่ไพรซ์เจอคือต้องบอกว่าก่อนที่บ้านจะสร้างหลังจากบ้านสร้างเสร็จบาทหลวงคนแรกเฮนรี่เข้าอยู่และหลังจากบ้านถูกเผาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมันเหมือนกันหมดครับมีเสียงแปลกๆที่หาสาเหตุไม่ได้เครื่องดนตรีเล่นเองมีเสียงกระซิบและการพบเจอร่างวิญญาณของผีแม่ชีเท่านั้นแต่ทุกครั้งที่ไพรซ์เข้ามาความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้จะเพิ่มขึ้นแบบแปลกๆครับสิ่งของในบ้านเคลื่อนที่ไฟจะติดดับๆและหนักถึงขนาดมีสิ่งของลอยเข้าใส่ผู้ที่อยู่ในบ้าน มันชวนให้น่าสงสัยครับแต่ตอนนั้นที่ภรรยาของบาทหลวงสมิธพูดเนี่ยไม่มีใครเชื่อครับก็ no name นะครับต่างจากไพรซ์ที่มีชื่อเสียงแต่พอไพรซ์ตายเนี่ยคนก็ออกมาแฉทำให้คนเริ่มเชื่อว่าไพรซ์จัดฉากจริงคนแรกเลยที่ออกมาแฉก็คือมาริแอนครับภรรยาของบาทหลวงไลโอเนลมาริแอนออกมายอมรับว่าหลายสิ่งที่เกิดขึ้นเธอจัดฉากขึ้นเองครับซึ่งมันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไพรซ์ก็ไอพวกของลอยได้นั่นแหละครับเหมือนกันเดะเลยครับและเธอก็เพิ่มเติมบางอย่างเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการถูกล็อกอยู่ในห้องหรือข้อความปรากฏบนผนังมาริแอนออกมายอมรับนะครับว่าเธอมีชู้ครับบางครั้งเธอก็พาชู้เข้ามาในบ้านบ้านก็เลยมีเสียงแปลกๆหรือไม่ก็อยู่ในห้องที่ถูกล็อกออกไม่ได้ แต่ผีมันไม่ได้ล็อกนะครับส่วนใครล็อกหรือเกิดอะไรขึ้นที่อยู่ในห้องที่ถูกล็อกแอดก็คิดว่าเพื่อนๆคงจินตนาการกันได้นะครับนอกจากมาริแอนแล้วเหล่าอาสาสมัครหลายคนก็ออกมาแฉไพรครับ บางคนบอกว่าจับได้ว่าไพรแอบซ่อนก้อนหินหรือสิ่งของไว้ในกระเป๋าเพื่อปาใส่อาสาสมัคร อุปกรณ์หลายๆอย่างก็ดูแปลกๆครับอาสาสมัครบางคนก็ดูเหมือนจะเป็นหน้าม้าด้วยซ้ำอีกทั้งเรื่องราวการสืบสวนเรื่องลึกลับหรือเรื่องผีก่อนที่ไพรจะมาทำเรื่อง Borley Rectory เนี่ยก็ถูกแฉออกมาเรื่อยๆว่าเป็นการจัดฉากเหมือนกันทำให้การทดสอบของไพรเรียกได้ว่าเป็นการลวงโลกเลยก็ว่าได้ถึงสิ่งที่ไพรทำไปจะเป็นการจัดฉากแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับหลายสิ่งหลายอย่างทั้งก่อนระหว่างและหลังช่วงที่ไพรเข้ามาเรื่องของการพบเจอผีแม่ชีมันเกิดขึ้นในบอลเล่จริงๆครับแม้ความเฮี้ยนของ Borley Rectory ที่ว่ากันว่าเฮี้ยนมากๆจะเป็นเพียงแค่การจัดฉากแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับปรากฏการณ์ลึกลับของวิญญาณแม่ชีแห่ง Borley Rectory ที่หลายคนพบเจอไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงเฮนรี่บาทหลวงแฮร์รี่ครอบครัวของบาทหลวงสมิธหรือแม้กระทั่งประชาชนที่ได้พบเจอสิ่งแปลกประหลาดหลังบ้านถูกไฟไหม้พวกเขายืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาพบเจอคือเรื่องเหนือธรรมชาติของจริงครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของผีแม่ชีแห่งบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุด Borley Rectory ใครฟังคลิปนี้จบก็ขอให้เจอดีผีมาบอกหวยนะครับสำหรับคลิปนี้จอรีไปแล้วสวัสดีครับ